รุ่นใหม่นะครับ รุ่นแบบทรง อ่า ทรงนี้ยังเหรอ ทรงอะคูเลเล่บ่ทรงญี่ปุ่น นะครับทรง กีตาร์น้อยญี่ปุ่น ทรงกีตาร์น้อย อันนี้ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ไม้ประดู่ อ่าไม้ประดู่เป็นโป่งไฟฟ้านะครับ เป็นโป่งไฟฟ้า อันนี้แจ็คเสียบ อ่าเดี๋ยวจะผ่าใส่วงจรไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นงานขัดละเอียดลงน้ำมันมะกอกขัดละเอียดลงน้ำมันมะกอกมาเบิ่งสี มาเบิ่งสี หน่อยเห็นว่าสีประดู่สีน้ำมันมันเป็นยังไง นะครับ fingerboard เป็น แต้ดำนะครับ fingerboard แต้ดำ ข้อเป็นประดู่ คอเป็นประดู่ นะครับคอเป็นประดู่หลังส่วนทุกอย่างก็เป็นประดู่หมดเลยครับ หัวหน้าก็คงจะเป็นประดู่นั่นแหละอ่าเป็นรุ่นใหม่ที่ยังไม่เพิ่งออกมานะครับเพิ่งออกมา อ่ารุ่นนี้ของ Pinroiet เพิ่งจะออกมาตัวที่หนึ่งอันนี้ยังไม่มีเจ้าของ อ่าใครอยากได้ก็จองเลยตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท นะครับอ่า หกพันห้าร้อย บาท สวยงามเลยเดี๋ยวจะรีวิวเสียงให้ดู นะครับเป็น ไม้สักข้างนะครับไม้สักข้าง ไม่ขุดเป็นประกอบแบบไม้สักข้างนะครับไม่ใช่ไม้ไม่ไม่ไม่ได้ดัดโครงเหมือนกีตาร์ความแข็งแรงทนทานแล้วก็เสียงนี่ออกดี นะครับแข็งแรงทนทานเสียงออกดีใครสนใจก็ทักมานะครับ